สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาส่องพระของใหญ่ชินบัญชร ใหญ่ชินบัญชรทำไมได้เจ้าของฉายาว่าเจ้ากระทรวงพระสมเด็จแห่งภาคกลาง
คือผมเป็นเจ้าเดียวที่ถือสมเด็จเยอะที่สุด ในภาคกลาง แล้วตู้ที่โชว์ด้านนอกสมเด็จล้วน
มีกี่องค์ประมาณ
ที่โชว์เนี่ยร่วม 500,000 องค์
500,000 องค์
500,000 องค์ เพราะว่าเราเจตนาเราคือเราอยากทำศูนย์พระเครื่องที่เก็บโชว์
ครับ
พระที่ไม่ค่อยมีใครเห็น
เฮ้ยใหญ่มี500,000 องค์บางคนต้องบอกว่ามันเยอะเวอร์ไปหรือเปล่า
ก็ที่นี่มีจริงนะครับเราประกาศชัดเจนว่าพระเราเกือบ2 ล้านองค์
ครับผม
นะครับแล้วบอกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้ว
บอกมาตั้งแต่คลิปต้นๆเลย
2 ปีเนี่ย2 ปีเศษประมาณ2
2 ปีแล้ว
ปีเศษพระเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนหรือแบ่งจ่ายกันอะไรพวกนี้ไม่มียังอยู่ครบ
เรามีแบ่งขายออกไปบ้าง
บางส่วนอันนี้ก็ไม่ถึงหมื่นองค์ประมาณนั้น
ไม่ถึงหมื่นองค์
ไม่ถึงเพราะว่าจากสถิติในรอบ1 ปีเนี่ยปีนึงไม่กี่องค์
ครับ
รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
เพราะผมถึงบอกว่าพระที่เราโชว์ที่อยู่เนี่ยส่วนใหญ่ย้ายมาจากศูนย์ที่อยู่ข้างนอก
ครับ
ย้ายมาแล้วก็มาทำตู้แล้วมาจัดโชว์จัดแสดงที่นี่
ครับ
ให้ทุกคนได้เดินทางมาเที่ยวชมนะครับก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับ
ครับ เขาบอกว่าพระสมเด็จมีน้อยมากใหญ่บินนมรใหญ่ชินบัญชรว่าพระสมเด็จมีมากมีไม่น้อย
มีมาก แล้วนักวิชาการก็ออกมากันเยอะนะครับพวกระดับครูอาจารย์หลายท่านก็ออกมาว่าเจอที่นั่นเจอที่นี่
ครับ
ก็ไปผุดแต่ละที่แต่ละที่นี่ก็เป็นหลักหมื่นหลักแสนองค์
หลักหมื่นหลักแสนองค์
ครับ
ใหญ่ชินบัญชรไม่โดดเดี่ยวยังไง
อย่างน้อยก็ผมก็ภูมิใจเฮ้ยเราตอนนี้เราตัวเลขอาจจะสูงที่สุดในประเทศไทยก็ได้เพราะตัวเลขเราชัดเจน นะที่อื่นอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนยังไม่นิ่งไม่อะไรผมไม่รู้หรือบางช่วงบางคนนะว่าอาจจะมีเป็นพระหลักหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้แต่ที่หาดใหญ่รู้สึกจะเป็นล้านเหมือนกัน
ครับ ครับ อันนั้นต้องยอมรับว่าพระของเขาเจ๋ง
ก็ เพราะว่าเราต้องยอมรับเพราะว่าเขาเนี่ยมีจริงนะครับการที่มีจริงไม่จริงคนเราเดินทางไปดูก็รู้แล้วว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง
ครับผม
นะครับไม่ใช่ไปบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อ้างเป็นลูกเป็นเล่นมันไปอ้างเขาไม่ได้จริงๆแล้วคุณไม่เคยไปดูไงเมื่อคุณไม่เคยไปดูเนี่ยคุณไม่ได้เปิดใจเลย
ครับ
เมื่อไหร่ที่คุณเปิดใจคุณเดินทางไปดูแล้วคุณจะตอบโจทย์ของคุณ
ถ้าคุณเปิดใจเดินทางมาดูที่ใหญ่ชินบัญชรคุณอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง
ใช่เพราะว่าผมก่อนขนาดผมมีพระเยอะนะผมทำไมผมต้องเดินทางไปที่หาดใหญ่ ผมก็อยากจะรู้ว่าพระผมมันตรงกันหรือเปล่ามันก็ตรงบางส่วน
นอกจากใหญ่ชินบัญชรไปมาเกือบทุกที่เหมือนกัน
ไปที่ใครที่มีพระเยอะผมไปหมดนะครับการไปแต่ละครั้งผมก็บอกว่าผมมีเป้าหมายและจุดหมายของผม
ครับ
ผมอยากเห็นว่าพระแท้ในสไตล์ของคนที่ปู่ย่าตายายของท่านแต่ละท่านเนี่ยเก็บไว้เป็นยังไงนะเก็บแบบไหน
คือเราไปต้องไปศึกษานะครับว่าไปเรียนรู้เขาว่าพระเขามีไง
ไปเรียนรู้เขาว่าเพราะเราไม่รู้หรอกเอ้ยเราอาจจะมีพิมพ์นี้คุณอาจจะไม่มีพิมพ์นี้อ่ะเฮ้ยเอ๊ะมีจริงเหรออะไรเงี้ยหรืออาจจะขอไปขอเช่าเขามาเดินทางเนี่ยผมก็มาแล้วผมขอเช่าไปราคาถูกได้ไหมผมอยากเอาไปเรียนรู้เอาไปศึกษาเพราะผมไม่เคยมีพระแบบนี้ผมก็อาจจะเอามาดูทรงเล่นอะไรเงี้ยของผม
แต่ใหญ่ชินบัญชรมีพระทุกแบบที่เซียนมี
อยู่นี่ทั้งหมด พระผมเนี่ยผมจะไม่
พระองค์ละ 100 ล้าน50 ล้านมีหมด
อยู่ในนี้หมดเลยครับอยู่ในนี้หมดเลย
อ่า
ผมมีทั้งหมดอะให้คุณเอ่ยมาผมถึงกล้าว่าเอ้ยคุณไม่ถ่ายรูปภาพแล้วเอาพระมาให้ผมดู
อ่า
นะไม่ใช่คุณไปเอาพระรูปใครมาก็ไม่รู้แล้วให้ผมหาไม่ได้หรอก
อ่า ครับ
ผมจะหาในส่วนที่ว่าตรงกับของผมเท่านั้น
อ่า
ถ้าไม่ตรงแสดงว่าอันเนี้ยอาจจะมีแค่องค์เดียวในโลก
ครับ
หรือทำองค์เดียวในโลกก็ไม่รู้
ครับ
แต่พระที่เรามีเนี่ยผมเชื่อว่าที่มาที่ไปผมมันชัดเจนแล้ว
ครับ
แล้วก็ความน่าเชื่อถือหนึ่งคนเก็บไม่รู้ราคาเก็บแบบไม่เล่นหาเก็บสะสมเฉยๆนี่คือคนรุ่นเก่าเก็บไว้ให้ผมเป็นอย่างนี้
ครับ เขา
นะครับไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไปซื้อไปเช่ามาผมไม่รู้หรอกสมัยนั้นไม่มีราคาจะซื้อองค์กี่บาทผมไม่รู้หรอก
เฮ้ยสมัยนี้ถ้าให้ซื้อองค์ละ10 บาทใหญ่โดนเท่าไหร่
ถ้าซื้อประมาณ 500,000 โอ้โหนี่โดนนี่โอ้โหนี่หลายล้านเลยนะ
องค์ละ10 บาท เป็น10 ล้าน
ครับหลายล้านเลยผมพูดเลยเพราะว่าตอนนั้นบอกแล้วว่าเฮ้ยเราภูมิใจตรงไหนมาตรงที่เราไม่มีต้นทุน
หลายล้าน อ่า
พระเรามีเก็บเราแบ่งบ้างเป็นบางครั้งคราวนะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยคุณจะต้องเช่าผมทั้งหมดไม่ใช่
อ่า พระเรามีเก็บมีแจก
ส่วนใหญ่เราจะให้มากกว่ารับแต่ให้ฟรีผมไม่ให้เพราะว่าหลายคนเอ้ยผมอยู่บ้านไกลเข้าใจทางจังหวัดไหนผมอยู่ฉะเชิงเทราผมอยู่ชลบุรีผมอยู่ระยองผมอยู่อะไรก็ไม่รู้ผมบอกว่าคนที่อยู่
ครับ อ่า อุบลแม่ฮ่องสอน
ไกลๆเขายังมารับด้วยตัวเองเลยผมตอนผมแจกผมบอกว่าเขาเพิ่งจะทราบข่าวผมก็แจกให้ไม่ได้
อ่า อ่า
เพราะว่ามันไม่เป็นตามเงื่อนไขที่ผมตกลงถ้าคุณขอได้คนหนึ่ง10 คนก็ขอได้หมด
อ่า
นะ10 คนก็จะเข้าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแสนสุดท้ายไม่มีเวลาจะนี่แล้ว
เราต้องมี ต้องแจกต้องมีกติกา
ครับต้องชัดเจนในการแจกแบบว่าผมก็บอกแล้วว่าแจกผมไม่ได้สตางค์
ครับ
นะครับแจกฟรีนะครับคุณต้องเดินทางมาเท่านั้น
อ่า อ่า
ส่วนเพราะว่าเอ้ยผมมาไกลผมมารับองค์เดียวผมไม่คุ้มผมก็ให้เช่าแล้วผมส่งเคอรี่ให้ไง
อ่า
ผมก็ทำปัจจุบันผมก็ยังทำอยู่นะครับใครจะสั่งกรณีมาไม่ได้ผมก็ยินดีส่งให้ค่าบริการผมก็ไม่ได้คิด
อ่า อ่า
คุณสั่งมาแบบนี้แบบนี้คุณตีรูปมาว่าผมเป็นอาจารย์ใหญ่ไล่ชุดนี้ผมอยากได้พระชุดนี้อ่ะ1 องค์ 2 องค์ผมก็จะระบุข้างหลัง
อ่าราคาเท่าไหร่
ก็เราก็จะบอกว่านะคะเนี่ยหลักร้อยถึงหลักพันหลักพันถึงหลักหมื่นหลักหมื่นหลักแสนก็จะเป็น step ไปตกลงไหมถ้าตกลงก็คุณโอนเข้าบัญชีผมได้เลยแล้วรอรับพระที่บ้านเคอรี่จะเป็นผู้ติดต่อคุณเอง
ครับ เรารับชาวบ้าน ครับผม
นะ
อย่างกับพระทุที่เรามานั่งโชว์ไลฟ์เนี่ยเป็นผ้าอะไรครับใหญ่
พระที่เราโชว์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับก็คือพิมพ์ใหญ่ฐานแซมมีหูนะครับถ้าคนไม่รู้ก็จะหาว่าพิมพ์ฐานแซมเลยไม่ใช่จริงแล้วพระเราเนี่ยเขาเรียกพิมพ์ใหญ่ในสมัยนั้น
ครับผม ครับผม
แล้วก็มาแตกปีกย่อยว่าพิมพ์ใหญ่ฐานแซมมาเรียกปีกย่อยกันนะครับจริงๆก็แล้วแต่เรียกขนาดบ้างก็เรียกว่า
ครับ
พิมพ์ใหญ่ฐานแซมหูใบสีหูใบสีคืออะไรครับก็จะมีเอกลักษณ์ของหูใบหูจะบิดออกซ้ายออกขวาเขาเรียกหูใบสี
ครับ
นะครับส่วนไอพิมพ์นะครับที่ อีกแบบหนึ่งก็คือหูตกลงเข้าบาเลย
ครับผม
นะครับไอ้ก็พิมพ์ใหญ่ฐานแซม
ครับผม
ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าเขาจะบอกว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นการแยกปีกย่อยว่าพิมพ์แต่ละพิมพ์เป็นยังไงนะครับ
ครับผม
ผมจะให้ดูด้านบนด้านบนคือถัดคู่บนนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับมีสังฆติกับไม่มีสังฆติต้องแยกอย่างนี้ก่อนถ้าที่อยู่ตรงนี้ก็คือไม่มีสังฆตินะครับองค์พระจะเรียวเล็กนะครับถ้าเป็นองค์กระบอกจะเรียวใหญ่ นะแต่ถ้าเรามองอย่างเงี้ยคนแยกไม่ออกก็จะบอกว่าเอ๊ะมันก็เรียวเล็กเรียวใหญ่ก็เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าคนแยกพิมพ์ไม่เป็นไง นะพอเราแยกพิมพ์ได้ปุ๊บว่าอกเนี่ยเป็นยังไงหูเนี่ยจะวิ่งชนบ่าเลยสองข้าง
ครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับและเป็นพระที่หายากนะครับแล้วรองลงมาก็คือพิมพ์ใหญ่ฐานแซมมีสังกติอยู่ที่หน้าอก
ครับ
นะครับแล้วหูใบสีก็คือหูบิดชนบิดออกทางช่วงบ่า
ครับ
องค์พระก็จะมีขนาดเล็กลงไปอีกแต่ ขนาดพระเท่ากัน แตกต่างแค่องค์พระเล็กลงไปนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของการเอาพระชุดนี้มาเรียนรู้ แล้วพระชุดนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันง่ายๆเพราะเป็นพิมพ์เฉพาะ
ครับผม
หลายท่านอาจจะบอกว่าไม่เล่นหาจำไว้เลยนะพระเนี่ย 4,000 กว่าแม่พิมพ์ เราต้องเข้าใจก่อน 4,000 กว่าแม่พิมพ์หรือเรียกอย่างว่าพิมพ์ใหญ่มีมากกว่าพันพิมพ์
ครับ
แค่คำว่าพันพิมพ์เนี่ยก็ตายแล้วนะคนไม่รู้โอ้ยใครมาสร้างอะไรขนาดนั้นอย่าลืมนะครับแม่พิมพ์อ่ะเขาสร้างเอาไว้เพื่อการบล็อกแตกบล็อกหักนะครับเขาบอกว่าบล็อกโลหะไม่มีมีแต่บล็อกดินเผามีนี่นี่นั่นผมพูดเลยนะครับบล็อกน่ะมันมีทั้งนั้นแหละมันอยู่ที่ว่าผู้สร้างน่ะสร้างไว้ทำอะไร
ครับผม
นะมีบล็อกโลหะก็ต้องมีบล็อกดินมีบล็อกดินก็ต้องมีบล็อกโลหะแค่นั้นเอง
ครับผม
เพราะว่าการเก็บรักษาบล็อกเนี่ย กดไปถ้าเป็นบล็อกดินนะอมน้ำไปเรื่อยๆอมน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยพระก็จะทำให้บล็อกแตกง่ายเพราะมีความชื้น
ครับ
เพราะเขาบอกว่าบล็อกดินเผา ดินเผานะครับเผายังไงนะถ้าความชื้นเข้าไปแทนที่ยังไงมันก็แตก นะครับเพราะเป็นพระที่กดไปเรื่อยๆนะครับพอแตกปุ๊บไปไหนเขาก็อาจจะตามตำราเขียนบอกว่าเอาบล็อกไปกดลงในแม่พระอีก คือสร้างพระต่อ หรือไม่บางที่ก็บอกว่าเอา พระพิมพ์หนึ่งทุบบล็อกแล้วก็ใส่องค์พระก็ไปอย่างนั้นอีกก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะ
แต่ละที่แต่ละที่
เพราะผมก็บอกว่าผมไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นตอนเขาทำนะครับเป็นการสันนิษฐาน นะครับเขียนจริงเท็จประการใดอันนี้ตอบไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้ผมก็ไม่รู้ใครเขียน
ครับ
แต่ก็ต้องไปเลือกเชื่อนะครับว่าคุณจะเลือกเชื่อในสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่คุณมองเห็นไหมนะเพราะพระแต่ละที่เนี่ยผมบอกเลยว่ามีที่มาที่ไปจะชัดไม่ชัดเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับพระชุดนี้ถ้าขึ้นกล้องก็จะเป็นในลักษณะนี้เลย
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูอ่ะ
นี่คือ
พี่ใหญ่ อันนี้เราขึ้นกล้องไว้แล้วเดี๋ยวคนหาว่าเฮ้ยเราเตรียมไว้หยิบจากหลักหยิบจาก
ครับ ก็ ได้ เดี๋ยวหยิบชม
หยิบจากหยิบคนละอันเลยครับหมายถึงว่าหยิบทุกถาดพี่ใหญ่หยิบทุกถาด
ทุกถาดเลยนะโอเคมันจะได้เป็นสอนกันนะครับเวลาศึกษาพระเรียนรู้เรื่องพระเนี่ยผมก็อยากจะสอนนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยดูพระไม่เป็นแต่ผมบอกว่าการดูพระเนี่ยผมอยากจะให้ดูเนื้อหามากกว่าพิมพ์ทรง
ครับ ครับ
พิมพ์เนี่ยถ้าคนไม่เป็นก็ไม่รู้ความรู้หรอกแต่ถ้าเราเอาเนื้อมาประกอบก็จะเข้าใจนะครับอย่างที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ย
ครับผม
เนื้อนี้ต้องขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาองค์นี้นะครับกลับไปเก็บที่เดิมนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวหาว่าเราเตรียมเราจะให้ดูนะครับองค์เมื่อกี้เลยแบบเดียวกันเลยพิมพ์ทรงเดียวกัน
ครับ
นี่นะครับปึ๊บ เนี่ยผมก็จะโชว์ในลักษณะการดูเนื้อ นี่ อันนี้เป็นน้ำตาลไหมนะครับเป็นผิวน้ำตาลไหมนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยจะเป็นก้อนเป็นจ้ำเป็นคลื่นมีเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดขาวชมพูก็จะอยู่ในองค์พระทั่วไปนะครับเวลานะครับให้เรียนรู้เรื่องพระเนี่ย
ครับผม
คือต้องดูภาพให้ชัด เห็นภาพประกอบนะครับว่าสิ่งที่คุณเห็นตรงหน้าเนี่ยเป็นพระที่ หลายท่านชอบไหมบางคนบอกว่ามันฉ่ำเกินไปหรือเปล่าอย่าลืมนะครับพระสมเด็จหลวงปู่จารย์เนี่ยยุคปลายเนี่ยใช้น้ำมันตั้งอิ่วนะครับไม่ใช่น้ำมันอ้อยน้ำมันจันทร์น้ำมันอะไรที่เขาพูดกันเพราะว่าแต่ละยุคแต่สมัยไม่เหมือนกัน
ครับ
การรักษาพระเนี่ยคือต้องดูเนื้อหาเป็นหลักนะครับ อันนี้ผมให้ดูตรงส่วนหน้าอกนี่ นะครับก็จะเห็นนะครับการยุบตัวเซ็ตตัวนะครับก็จะประมาณนี้เลย พระนี่ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ
ตรงนี้ตรงบริเวณหน้าอก
หน้าอกครับก็การเซ็ตตัวยุบตัวเนี่ยคือลงแบบว่าถ้ามีการย่อยสลายเกิดขึ้นเนี่ยจะยุบหายไปเลย
ครับ
นะครับนั่นคืออาจจะเป็นเรื่องของเกสรดอกไม้เม็ดกล้วยเม็ดอะไรเป็นงานอะไรก็แต่อาจจะเป็นไปได้เพราะเราต้องสันนิษฐานตรงนั้น
ครับ
นะครับอันนี้คือองค์ประกอบนะส่วนตรงนี้ก็จะมีสีฟ้าอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผัดต่อไปครับก็เป็นองค์ที่2เลยนะครับ ความแตกต่างก็จะไม่ห่างกันมากครับนะครับบล็อกเดียวกันเนื้อเดียวกันนะครับครกเดียวกัน อยู่ที่ว่าหนักหรือเบานะครับหมายถึงว่าความเข้มข้นนะครับก็จะองค์มีองค์ประกอบด้วยเม็ดขาวที่เขาเรียกผงพุทธคุณต่างๆนะครับก็จะอยู่ในองค์พระนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปอีกนะครับผมไล่ไปอย่างไวเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าอกนี่จุดที่มีการแตกท่อนนะครับก็จะเป็นในเรื่องนี้นะครับการสึกเนี่ยเขาจะสึกแบบว่ายุบลงไปเลยนะครับถ้าคนนึกภาพไม่ออกก็จะดูภูเขาอะเวลามันยุบมันเซ็ตมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับ
ครับ
ไปต่อที่องค์ที่3เลยนะครับยังไวนะครับ ก็จะให้ดูในส่วนของใบหน้าเนี่ยใบหน้าครับ
ครับผม
ใบหน้าคือความแตกต่างจะไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเข้มกับอ่อนถ้าเข้มเราก็จะดูง่ายถ้าอ่อนก็จะดูอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นความเข้มข้นทุกอย่างเกิดจากธรรมชาติ ทั้งหมด
นี่นะครับเราใช้ พันกว่าเท่าในการขยายนะครับ
คือจะได้เปรียบในเรื่องของเวลาเราเอาพระขึ้นกล้องเนี่ยนะครับมากกว่ากล้อง10x 12x คือเขาดูอะไรกันผมไม่ทราบได้แต่สิ่งที่ผมดูก็คืออย่างที่เห็น พระจะไม่ค่อยตึงถึงตึงก็จะมีสูงมีต่ำ
ครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของการดูพระนะครับนี่คือ
ครับ
จัดว่าเนื้อหาจัดจ้านนะครับ
นี่ดูในสไตล์ของใหญ่ชินบัญชรนะครับ
แล้วก็มาดูพิมพ์นะครับถึงผมเครื่องไม้เครื่องมือผมอาจจะไม่เต็ม 100% นะครับแต่ผมสามารถอธิบายได้เพราะว่า ทุกวันนี้ผมอยู่กับกองพระมหาศาล ผมเชื่อว่าคนที่มีพระแบบผมเนี่ย เขาก็มีความสุข
แล้วได้ส่องด้วย
เขาสัมผัสพระทุกแบบทุกพิมพ์ทุกเนื้อแต่คนที่มีพระน้อยพระอะไรมากเขาก็จะเหนื่อยหน่อย
อ่า ครับ
นะครับเวลาเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นเพื่อเอามาตีโจทย์กับเราให้แตก
อ่า ครับ
แล้วบ้างก็อาจจะมาเช่าพระผมไปศึกษาสอนอันนี้เราก็ยินดี
ครับ
เพราะเราไม่ได้ปิดกั้นการมองเห็นไม่ปิดกั้นการเผยแพร่เราเจตนาเราชัดเจนว่าอย่างนี้สีเข้มเมื่อกี้เอาจะเอาน้ำตาลอ่อนๆแต่อันนี้มืดเลย
ครับ พี่ใหญ่การมีกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยพี่เล่นพระสบายใจขึ้นเหรอ
คือผมเห็นความเป็นละเอียดอย่างเงี้ยนะครับความเป็นละเอียดของตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวชี้บ่งเลยว่าพระที่เรามีกับพระที่คุณมีพอเราเอาเนื้อมาขึ้นกล้องหรือเอามาประชันกัน
อ่า
ยังไงผมก็เหนือกว่า
อ่า
เพราะพระคุณรู้สึกว่ามันอ่อนไปอาจจะเป็นยุคปลายผมไม่ได้บอกว่าเก๊
อ่า เออ
ยุคปลายหรือยุคหลังอาจทันหรือไม่ทันผมไปตอบไม่ได้แต่ยุคปลายไว้ก่อน
ครับ เอ้ยพี่ใหญ่นินทาพวกที่ใช้เทคโนโลยีแล้วมาสอนสองพระแบบพี่ใหญ่เลยว่านี่
มันคือณตอนนี้นะครับผมอยากจะให้มันมองเรื่องของการตอบโจทย์นะ
ครับ
ตอบโจทย์ในที่นี้ก็อย่างที่ผมสอนนะ แต่ก่อนบอกว่าผมไม่เอากล้องมาดูหรอกไม่รู้ดูส่องดูอะไร ปัจจุบันมีแล้ว
ออกไลฟ์สดสอนมาด้วย
ไลฟ์สดด้วยแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็ไลฟ์สดเอาเครื่องสแกน
เออ อ่า
อาจจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องสแกนทอง
อ่า
นะครับก็เอาไปทั้งตัวเดียวกันนั่นแหละแต่เพียงแค่แตกต่างยี่ห้อ
อ่า อ่า
โอ้มันมีไอ้นั่นมันมีไอ้นี่
อ่ากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางกล้องเลย
ทีนี้มาบอกสอนเขาว่ามีโซเดียม ทองแดงสังกะสีเขาพูดมาแล้วไงนะแต่คุณบอกคุณไม่เชื่อไง แล้วเขาไม่ได้เช็คสมเด็จด้วยนะ
เออ
ไปเช็คพระรุ่นใหม่
เออ
ไปดูไลฟ์กันนะครับใครมีไลฟ์อะไรก็ไปดูกันผมตอบไม่ได้เดี๋ยวคงอยู่ใน YouTube แต่เขาไม่ลบหรอกนะแต่เขาก็สอนดี
อ่า เขาสอนดีเขาสอนดี
เขาสอนดีเขาต้องให้เครดิตเขาโอเคเขาเริ่มพัฒนาการตัวเขาเขาบอกเขาดูพระแท้เป็นแต่เขาก็อยากมีเครื่องมือที่ทันสมัยแต่ก่อนเขาบอกว่าไม่ใช่ส่องดูอะไรสแกนดูอะไรปัจจุบันนี้ตอบโจทย์ปิดโจทย์แล้วปิดจ็อบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะก็ทิ้งท้ายเลยนะก็ให้ดูเนื้อไว้นะครับเอาไว้เป็น
อ่า ครับ
ดูกันนะครับไม่อยากจะให้พลาด
อ่า
เวลาดูพระนะครับถ้าเนื้อไม่ได้ประมาณนี้อย่าไปแตะเลยครับ อย่าไปเช่า นะครับ
คือ ถ้าเนื้อไม่ได้แบบนี้ใหญ่บอกคุณชิมอนทำไมกล้าบอกว่าอย่าไปเช่า
คืออย่างเงี้ยมันดู100 กว่าปีเพิ่มผมดูทะลุ200
อ่า
ปีด้วย
อ่า
นะเพราะดูความแน่นความหนึบความนุ่มยุบยับย่นตรงเนี้ยนี่คือเป็นจุดขายของตัวองค์พระเลยนะครับแต่ถ้าพระเมื่อไหร่ที่ดูแล้วเอ๊ะมันดูสดไปหรือเปล่ามันดูใหม่ไปหรือเปล่านะก็ เอาคลิปที่ผมเผยแพร่เนี่ยนะครับเอาไปบอกสอนเขาว่าเวลาดูพระเฮ้ยต้องดูเนื้อแบบนี้สิมันชัดเจนกว่านะแต่ถ้าไปดูอย่างอื่นอาจจะไม่ได้อย่างนี้เพราะสิ่งที่เราเผยแพร่เราไม่ได้เก็บตังค์ใครแล้วเราให้ดูฟรีนะครับการให้ดูฟรีคุณก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมหน่อยอาจจะดูโฆษณาให้มันเพิ่มขึ้นกดถูกใจสักหน่อยหนึ่งนะหรือรูปหัวใจอะไรก็ได้ให้มันเป็นกำลังใจกันถามว่ามันดีไหมมันก็ดีต่อตัวผมและกับตัวท่านผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆไง
อ่า อ่า อ่า
เห็นไหมก็แลกเปลี่ยนกันไงผมไม่ได้บอกว่าคุณดูผมแล้วผมเก็บตังค์คุณที่ไหนอ่ะผมก็บอกว่าผมแค่คุณกดถูกใจผมก็ดีใจแล้วผมจะได้รู้ว่า สถิติการเข้าดูเข้าชมเนี่ยผมจะได้รู้ไงว่ามีกี่คนแค่นั้นเองหลักการมีแค่นั้นเองก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันคุณดูคลิปผมก็ถูกใจนิดนึงนะจะเป็นนิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วก้อยเรื่องคุณนะ
อ่า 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 อ่า
ไม่ว่ากันจะเป็นรูปหัวใจก็ยินดีรับนะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วเราก็จะเผยแพร่คลิปเรื่อยๆออกมาให้มันดีที่สุดนะครับไม่ให้เสียชื่อกับคำว่าใหญ่ชินบัญชรแน่นอน
ครับผม ครับ เฮ้ย พี่ใหญ่ทำไมเขาเรียกสิงอาจารย์เขาเรียกพี่อาจารย์ใหญ่เขาไม่เรียกเซียนใหญ่
ก็ขอให้เกียรติเราเป็นครูอาจารย์เพราะส่วนใหญ่เราจะบอกสอนในเชิงลึกแล้วก็เราไม่มีนอกมีในกับใครแล้วก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษ เพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับผมไม่ได้ทำเพราะว่าทำเพื่อความอยู่รอดไม่ใช่แต่ผมทำด้วยความสบายใจผมภูมิใจและสิ่งที่ผมสอนไปผมเชื่อว่าคนน่ะจะเอาไปยึดติดปฏิบัติแล้วก็เอาไปประกอบอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องของดีๆสิ่งดีๆที่อนาคตนะครับผมก็มั่นใจว่าคนจะยอมรับมากขึ้นในการสอนของผมในครั้งนี้แล้วก็ทุกๆครั้งที่ผมทำคลิปไปเรื่อยๆไปครับ
พี่ใหญ่ทำไมผมต้องไม่เชื่อพี่ใหญ่ พระของพี่ใหญ่ทำไมผมว่าเอ้ยพี่ใหญ่
ถามว่า
พระพี่ใหญ่อยากเชื่อว่าพระพี่ใหญ่แท้ถ้าพี่ใหญ่ไม่รู้โอ้ยพระผมต้องแท้นะอะไรเงี้ย
คือเรา ผมชี้แจงว่าในการที่จะเชื่อไม่เชื่อเช่าไม่เช่าเราต้องแยกประเด็นให้ออกนะครับว่าการที่จะเชื่อใครสักคนหนึ่งคุณต้องดูพระอย่าไปดูปากถ้าคุณดูปากแสดงว่า คุณไม่ได้ใช้หูใช้ตาใช้ประสาทสัมผัสเลย นะครับเพราะว่าการที่คุณใช้หูใช้ตานะครับในการจ้องมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมแนะนำว่าน่าจะใช้หลักการที่ผมสอนไปแล้วมันจะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับเพราะลูกหลานของท่านท่านต้องไปสอนลูกหลานท่านอีกนะครับ
อ่า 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 พี่ใหญ่ตั้งแต่ออกคลิปมาทำไมพี่ใหญ่ถึงต้องไปดูคลิปของคนอื่นอีกทั้งพระพี่
คือการ เรียนรู้มันไม่มีคำว่าจบสิ้นนะครับ
ครับ
การเรียนรู้จากพระเครื่องเนี่ยมันไม่มีในห้องเรียน
อ่า
นะครับนอกจากไอ้คนที่ไปสอนกันอันนี้ก็ไม่ว่ากันไม่ได้เขาอาจจะรู้จริงจริงไม่จริงผมไม่รู้นะครับเขาวิเคราะห์จริงจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
อ่า ครับ
นะครับแต่สิ่งที่เขาสอนออกมานะครับถ้ามันตอบโจทย์ของคุณได้คุณก็เชื่อได้แต่ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อตั้งเต็ม 100% หรือ 50% เพียงแต่ว่าคุณต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเขาเจตนาสอนแบบไหนสอนแบบให้คุณซื้อพระเขาหรือเปล่าหรือสอนให้คุณเป็น
เอ้ยอ้าวทำไมพี่ใหญ่พูดประเด็นนี้เปิดไปสอนให้ซื้อพระของรู้แล้วซื้อพระเขา
เขาเจตนาเพื่อสอนนะครับสอนเพื่อจะขายของตัวเอง
เออ
แต่ผมสอนให้ดูด้วยแบบนี้ถ้าเจอที่นี้คุณซื้อเลยจะถูกจะแพงซื้อเลย
อ่า
ไม่ต้องมาซื้อผมเพราะผมสอนเนื้อจัดจ้านให้คุณเพื่อให้คุณเป็นคุณเก่ง
อ่า
เมื่อคุณเป็นคุณเก่งใครก็หลอกคุณไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องมาหาผมไม่ต้องมาเช่าผมปีหน้า10 ปี100 ปีก็มาเช่าผมยังทันอยู่ถ้าพระยังอยู่แต่ถ้าคนที่กำลังสอนคุณอยู่เนี่ยเขาสอนเพื่อจะขายในพระที่เขาถืออยู่นะครับเจตนาเขาชัดเจนแต่เจตนาผมทำ
อ่า
YouTube เผยแพร่ออกไปเลย
คือ
ถ้าผมคิดจะสอนอย่างนั้นโอ้ผมรวยตายเลยไม่มีที่เก็บเงินแน่นอน
สอนบอกว่าเฮ้ยพระต้องเล่นแบบนี้ต้องมีตามนี้
แล้ววิ่งมาซื้อผมเลยแท้แน่นอนไอ้อย่างเงี้ยฟันธงเลยว่าเขามองประโยชน์ตัวเองมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม
เออ
แต่ผมสอนออกไปเนี่ยทั้งค่าคลิปผมก็ต้องจ่ายเองค่าน้ำค่าไฟค่ากินผมจ่ายเองหมดเลย
เออ
ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมทำคลิปแล้วคุณต้องซื้อผมคุณไม่ต้องมาซื้อผมซื้อใครก็ได้
เออ
มั่นใจในศักยภาพเขาเศร้าเลยแล้วผมสอนแบบนี้
ครับ
สอนแบบนี้แล้วคนมันเชื่อแบบนี้แล้วบอกอ่ะคุณไปเจอแบบนี้คุณซื้อเลยไม่ต้องมาซื้อผมผมอาจจะแพงกว่าอ่ะ
อ่า อ่า
คุณอาจจะมาเจอองค์ละพันครึ่งพันอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ผมบอกว่าอ๋อผมสอนอย่างเดียวก่อนอย่าเพิ่งซื้อนะถ้าคุณอยากเรียนรู้คุณเข้ามาหาผมแล้วซื้อกันอย่างนี้มีหลักการพอครับ
<laughs> พี่ใหญ่ มีคนมาเฮ้ยพระใหญ่เก๋เก๋ยกลังเก๋ยุ่นอย่าเก๋
ส่วนใหญ่นะครับคนที่ไม่เคยเข้ามาสัมผัสตรงนี้นะครับพิสูจน์ไม่ได้ก็อย่าไปพูดว่าเก๊แท้นะครับแต่ถ้ามาที่นี่ถ้าผมพิสูจน์ได้ว่าเก๊แท้คุณจะยอมจ่ายผมไหมล่ะ
ครับ อ่า
นะนี่คือหลักการเลยคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ ผมมาพิสูจน์ได้ เราท้าพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แท้สากลแน่นอนแบบนี้
อ่ะ คือถ้าผมกับใหญ่ชินบัญชรตายไปเลย พระยังแท้อยู่
คือพระไม่ไปไหนเลย
เออ
แล้วสูตรพระเราเนี่ยเจตนาชัดเจนโชว์
เออ
ไม่ได้บอกขายมาดูได้เลยไอ้ที่ขายเราเป็นส่วนนอกแต่ไอ้ที่โชว์ก็โชว์ต้องเยอะๆถ้าคิดจะขายล้างสต็อกเลยนะบอกว่าหมดเนี่ยเตรียมมือราคาไปแล้วจบเลยแล้วจะไม่มีพระผมอีกเลย
อ่า ไอ้ที่ อ่า อ่า
โอเคแต่คุณต้องใจถึงพอ
อ่า
แต่ของผมไม่ใช่มันไม่มีคนซื้อหรอกครับ
อ่า
มีแต่คนมาเที่ยวหา
อ่า
จะเป็นส่วนน้อยที่บอกว่าผมอยากจะได้พระแบบนี้ไปนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
อ่า
เอาไอ้นั้นแล้วก็ไปพูดดีเนี่ยเอาไปสัก 3,000 5,000 สมมติ
อ่า
นะเราก็แบ่งให้เขาไปแล้วเขามีความสุขไง เจตนาเราคือให้เขามีความสุขเอาพุทธคุณไปใช้ครับไม่ได้เอาพาณิชย์ไปใช้
อ่า อ่า
เอาพาณิชย์ไปใช้คือต้องแลกด้วยเงินแล้วต้องไปหาเงินต่อไอ้นี่คือพระต่อพระ
อ่า
แต่ผมไม่ใช่สอนให้เป็นสอนให้รู้สอนให้เก่ง
คือทางช่องเนี่ยพยายามว่าสอนให้เป็นไม่ใช่สอนเป็นว่าแท้อย่างนี้รับซื้อแท้อย่างนี้รับซื้อไม่พูดเด็ดขาด
คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยคิดนะว่าผมจะตั้งโต๊ะรับซื้อนะ
เออ
แต่พอผมคิดทีว่าคุณมีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เราก็เลยบอกว่าถ้าจะรับซื้อในราคาที่เขาบอกว่าองค์ละเป็นหมื่นเป็นแสนเอางี้ดีกว่าผมตั้งโต๊ะขายองค์ละพันสองพันเนี่ยคุณกล้าซื้อผมแล้ว
เออ
อย่างนี้ผมจะว่าผมจะดูดีกว่านะ
เออ
ดีกว่าที่เราไปตั้งโต๊ะรับทีเป็นแสนแสนแสนคุณมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็ไม่พอซื้อ
แท้รับซื้อนะเป็นเรื่องเล่านะครับ
มันไม่มีใครรับซื้อหรอกครับมีก็พูดไปเอ้ยมีแบบนี้รับซื้อรับเช่าลงภาพมาดูอะไรเงี้ยผมเห็นเยอะแยะมากมายไม่มีหรอกครับยาก
เออ เพราะอะไร
มันเป็นเรื่องอุปโลกขึ้นมาล่อแมงเม่าเข้ากองไฟ คิดง่ายๆผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้แบบจริงๆจังๆไม่ใช่เรียนรู้แบบ ผิดๆนะครับฟังเขาว่าแล้วก็เชื่อเขา
เออ
อันนี้ผิดอยู่แล้ว
เออ
นะคุณมีสมองอ่ะคุณจะให้คนอื่นมาจูงจมูกเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ครับ
คุณต้องคิดเป็นนี่นะ
พี่ใหญ่ ทุกวันนี้เนี่ยทำอะไรบ้างครับ
ทุกวันนี้นะครับผมก็อยู่ศูนย์พระเครื่องเราทุกวันนะครับทำงานบ้างนะครับอยู่ในออฟฟิศทำงานดูพระรับแขกบ้างนะครับก็มีความสุขดีนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ยึดติดว่าทุกคนจะต้องเดินทางมาทีเดียวนะครับ
อ่า
เรามีการจัดส่งของอยู่แล้วทุกวันนะครับ
อ่า
เพราะว่าเราอำนวยความสะดวกทุกด้านนะครับเราสอนพระไปในอย่างกรณีถ้ามีการคลิปออกไปปุ๊บเขาบอกว่าผมอยากได้พระแบบนี้ราคาเท่าไหร่เช่าได้ไหมแพงไหมนะครับเอาไปแจกลูกแจกหลานส่วนใหญ่มาอย่างนี้ทั้งหมดนะครับน้อยมากที่จะไปว่าเอาไปขายยากมากน้อยมาก
ครับ ครับ เอ้ยส่วนใหญ่เอาไปใช้
ครับผมก็เอาไปอวดไปโชว์ซื้อเซฟใส่พระอย่างเงี้ยแล้วก็บอกลูกบอกหลานว่าซื้อพระจากคนนั้นคนนี้นะทีนี้เขาก็บอกกันว่าเอ้ยไปเช่าทางนู้นเลยนะตรงนี้เขาเลือกมาแล้วเขาจะบอกเงี้ยปากต่อปากและพระเรามีประสบการณ์ทุกอย่าง
อ่า ครับผมมีคนมาลองกลุ่มพี่ใหญ่ไหม
ก็ถามก็มีนะเอาพระมาเช็คถามว่าดีไหมดีไหมก็เยอะนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยเอามาปุ๊บผมว่าดีครับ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 
อ่า
เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดบอกว่าไม่ดีปุ๊บเนี่ยให้ผมเอาใจผมไม่เอา
อ่า
ถ้ามันดีในสไตล์ของผมก็โอเคไม่แตกไม่หักไม่มีการซ่อมดูแล้วทั้งเนื้อทั้งอะไรโอเคขึ้นกล้องแล้วมัน work เราก็บอกว่าดี
ดีแท้ดีในสไตล์ของใหญ่ชินบัญชรนะครับ
เราก็เชียร์เราบอกว่าพอเช็คเสร็จปุ๊บรับเช่าไหมก็คุณให้ผมมาเช็คผมก็เช็คให้แล้วแต่ที่นี่ถ้าคุณมาตีราคาลักษณะนี้ผมไม่เช่าอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ผมก็ไม่มีเหตุอันควรที่จะเช่าเข้ามาเพราะ
เพราะบานตะไทย
คุณมีแค่กำมือผมวางหน้าตักแค่สี่ถาดของผมเนี่ยพระคุณนี่เล็กไปเลยนะ ผมแค่เอาพระผมทุบกบๆนี่พระคุณนี่ติดเลย
อ่า
อันนี้ไม่ได้คุยว่าพระเยอะพระอะไรนะเพียงแต่ว่าเตือนสติว่าคุณเจตนาคุณไม่ได้มาเช็คคุณเจตนามาขาย
อ่า
เราก็ต้อง มียุทธศาสตร์ของเราว่า เราไม่ได้รับเช่านะนโยบายเราชัดเจน
ไอ้คนที่แนะนำให้ใหญ่ไปขายคนนู้นคนนี้นะครับคุณไม่ต้องแนะนำ
ไม่แนะนำเลย
ไม่เดินพระเอาพระไปเสนอใครแน่
คือผมเองเนี่ยผมยังไม่เดินเข้าหาเซียนเลย
อ่า
นะเซียนชมรมเซียนสมาคมหรือเซียนอะไรก็แล้วแต่ผมยังไม่เคยเดินไปหาเลย
อ่า
เพราะส่วนใหญ่เขาจะเดินมาหาเรา
อ่า
ถ้าไม่ดีจริงแล้วเขาจะมาทำไม
อ่า
ถ้ามันเจ๋งจริงเขาคงไม่มา
ครับผม
มาเนี่ยแต่โหรถแต่ละคันนี่โคตรดูเลย
ถ้าคุณมาแอบดูนะคุณมานั่งกินก็อีกหน่อยเปิดสูตรคุณมานั่งเฝ้าดูว่าใครมาซื้อ
ต่อไปเนี่ยที่นี่มันจะเจริญในเรื่องของว่าเรามีศูนย์พระเครื่องมีสวนน้ำไดโนเสาร์นะมีสวนไดโนเสาร์ด้วยนะครับก็เป็นจุดไฮไลท์แลนด์มาร์คอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาพาลูกพาหลานมาเที่ยวอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่าครับ อ่า
ทีนี้เราก็จะทำงานเหนื่อยขึ้นเพราะว่าหนึ่งเราต้องรับแขกมากขึ้นนะครับนี่เหตุผลที่เราเตรียมการไว้เร็วๆนี้คงจะเปิดสวนน้ำได้แล้วนะครับ
เร็วๆนี้จะเปิดสวนน้ำได้แล้วตอนนี้ยังติดโควิดอยู่
เร็วๆนี้ ก็โควิดก็คือมันตัวใหม่ ล็อตที่5เนี่ยเข้ามาก็ โอไมครอนนะเข้ามาถามว่ารุนแรงไหมไม่รุนแรงนะเพราะถ้าคนไม่ตายแสดงว่าไม่รุนแรง
อ่า
นะให้คิดอย่างนี้เลย
พี่ใหญ่โดนมากี่เข็มแล้ว
3ครับ
ที่เราเปิดหน้าคุยกันสนุกสนานเนี่ยนะครับ คือเราโดนมาเราเช็คแล้วเหมือนกับเราไปนั่งกินข้าวกันเราไม่ผิด
คือ เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเรา
อ่า
ไม่ได้รวมตัวเกินจากที่เรามีนะครับเพราะว่าหนึ่งวันนี้เราบอกว่าเราไม่รับแขก
อ่า อ่า อ่า
พอเราไม่รับแขกปุ๊บเนี่ยเราบอกว่าเราจะทำ YouTube ไม่รับแขก
อ่า อ่า
คุณจะมาซื้อมาเช่ามาเที่ยวนั่นเป็นเรื่องของคุณแต่ถ้าวันไหนที่ผมทำ
ครับ
YouTube ผมจะไม่รับแขกเลย
ใหญ่ชินบัญชรหายไปไหนสัก 3-4 เดือน2 เดือน2 เดือนไอ้แต่มีคน
ทุ่ มเทในการทำสวนน้ำ
อ่า
นะครับทุ่มเททั้งตัวเองลงด้วยลงแรงลงเงิน
อ่า
นะครับนี่คือไม่ใช่ว่าจ่ายเงินไปแล้วนั่งสบายไม่ใช่
ครับ
ก่ออิฐฉาบปูนนะครับทุกอย่างผมทำหมด
ก่ออิฐฉาบปูนขนต้นไม้ยกแบบนู้นทั้งหมด
ทำทุกอย่าง
เพราะงานเหล่านี้เคยทำมาแล้ว
มันเป็นชีวิตประจำวันสำหรับเรา
ครับ
นะครับเราไม่เคยใช้เงินที่ FC เรามาเช่าพระในทางที่ผิด
ไม่เคยใช้
แต่ไม่เคยครับเราเอาไปทุ่มทำได้เงินมาวันนี้สมมติได้100,000 เราก็เอาไปซื้ออะไรที่มันอยู่ในวง100,000ไม่เกิน
ครับ ครับผม
นะครับเอาซื้อเฉพาะกำลังที่ได้นะครับแล้วผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิป
อ่า
แล้วก็เผยแพร่พระแล้วก็จะสร้างพญานาคที่นี่
อ่า
นะครับชัดเจนนะครับ
พี่ใหญ่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ก็40กว่าแล้วนะครับก็
40 กว่าแล้ว
นิดๆนะครับอ่อนๆนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยหน้ายังใสอยู่เลยมันธรรมดาคนไม่ได้ทำงานนะ
<laughs> ใช้แสงช่วยเอา
ครับก็แสงสว่างช่วยครับเพราะไม่งั้นหน้าดำครับเพราะว่าโอ้โหตากแดดทุกวันนะครับจนเป็นที่มาของอาการ
ดำเหมือนเดิม
บุกเบิกนะครับคือถ้าเราไม่ลงแรงเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าโอ้โหมึงใช้เงินอย่างเดียวเลยได้เงินไปเนี่ยมึงใช้อย่างเดียวเลย
อ่า
ผมก็ลงให้ นะครับมีการเซลฟี่แชร์ใน Facebook ผมอยู่แล้ว
อ่าเฟซบุ๊กใหญ่ชินบัญชรคือชื่อใหญ่ชินบัญชร
ว่า ก็อยากชิมชอนพิมพ์ไปเลยอยากชิมชอนขึ้นเลยนะครับ
คือถ้าใครจะแสดงความคิดเห็นด่า
เข้ามาใน Facebook ผมเลย
จะได้รู้ตัวตนว่าเป็นใครแสดงตัวหน่อย
คือถ้าเข้าไปใน YouTube บางทีผมไม่ได้ไปดูไง
อ่า
มาทาง Facebook ผมน่ะดีสุดพิมพ์ว่าใหญ่ชินบัญชรแล้วก็มาด่าผมได้เลย
อ่า เออ
ไม่พอใจผมตรงไหนนะครับหรือชอบใจอะไรก็มาคอมเมนต์กัน
อ่า
นะอยู่ในเหตุและผลแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบในเกณฑ์นะอย่าให้มันมากเกินไปนะครับเอาแค่พอสนุกพองามพอ
อยู่ในเนี่ย อ่า ไอ้ที่มากเกินไปนี้คุณโอ้โหมันน่า
ไม่ถ้าเกิดเขามันมากเกินไปเล่นพ่อล่อแม่เงี้ยนะก็อาจจะต้องมีการขึ้นลงขึ้นศาลสักนิดนึงนะครับเรียกค่าเสียหายเอาไม่ต้องผมเรียกไม่เยอะหรอกกาแฟแก้วนึงก็ไม่กี่ตังค์ก็จะกะว่าคิดว่าคุณรวยจริงผมอาจจะเอาเงินคุณมาสร้างเรื่องหา
อ่า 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 อ่า
นะก็ลองดูได้ครับไม่เป็นไรนะครับ
นี่นะครับศูนย์พระของใหญ่ชินบัญชรกดมาที่ไหน
เฟซบุ๊กผมเลยใหญ่ชิมชรอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีมาไม่ถูก
ไม่ใช่ พระ
search เลยวัดไผ่สะเดา
วัดไผ่สะเดานะครับ
จบเลย
เดี๋ยวอีกหน่อยจะเจริญมากกว่านี้แล้วถนนมีการปรับปรุงเดียว
ก็เดี๋ยวมีการเดี๋ยวได้ข่าวมาว่าถนนซีเลนเข้า
เฮ้ย
ที่นี่
ถนนสิ
เพราะจุดที่ผมอยู่เนี่ยข้างในในภาค 7นะครับ
อ่า
ศูนย์ฝึกเฮลเฮลทุกวัน
อ่า
นี่อยู่นี่เพราะต่อไปเจริญนะครับไม่ได้ย้ายมาจากไอ้นะไอ้อะไรนะไอ้แล้วสัมพันธ์ไม่ได้ย้ายมาแต่เป็นสถานที่ฝึกและต่อไปเขาจะขยายเรื่องการสร้างแฟลตตู้นะความเจริญจะเริ่มเข้ามา
อ่า อ่า
แต่เราไม่ได้ฟันธงว่ามาทั้งหมดเพราะว่าเขาคงไม่ยุบที่นี่นครทางนู้นหรอก
อ่า นครปฐม
ไม่ยุบหรอกเพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ฝึกเพราะพื้นที่ออกกว้าง
นี่นะครับก็ติดต่อใหญ่ชินบัญชรนะครับตามเบอร์โทรศัพท์นะครับเก๊แท้คุณพิจารณาเอาเอง
ครับ ครับ
ถ้าคิดว่าไม่ดีคุณก็แชร์ต่อไปว่าเฮ้ย <coughs> อย่าไปดูคลิปไอ้เนี่ย
มันยังง่วนนี่งั้นก็ว่ากันไป
ครับผม
นะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ